D ring Carabiner หรือจะเป็น Carabiner Carabiner โลหะนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ สอง ตัวนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะครับ จริงๆมันมียี่ห้ออื่นรุ่นอื่นอีกเยอะแยะมากมายเลย สอง ชิ้นนี้ก็เป็น มิสเตอร์ Ash อีกแล้วนะครับ ที่ส่งมาให้ยืมรีวิวนะครับ ก็ ผมจะรีวิวรวมไปเลยว่าเป็น carabiner โลหะแล้วกันนะครับผม ตัวทางด้านขวานี้ก็จะเป็นแบบที่ใช้งานสำหรับผูกเปลหรือว่าใช้งานทั่วๆไปได้นะครับจากแบรนด์ Black Diamond ซึ่งเขาก็จะเป็นผู้ผลิตไฟฉายคาดศีรษะไฟคาดหัวนะครับอยู่แล้วด้วย แล้วก็จะมี ผลิตอุปกรณ์อย่างอื่นด้วย โดยบริเวณ ขาของตัว carabiner นี้เขาก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้เป็นสีเขียว จะมีการ ลดความหนาลงนะครับ แต่เพิ่มสันส่วนที่เป็นด้านในและด้านนอกเพิ่มความแข็งแรง แต่ว่าขนาดน้ำหนักมิติก็จะลดลง ด้านบนจะเห็นว่ามีความเฉียงเช่นเดียวกันกับด้านล่างเลยนะครับ ตรงนี้คือเขาทำออกมาเพื่อเวลาเราไปเกี่ยวกับวัสดุอะไรสักอย่างหนึ่งแทนที่มันจะอยู่บริเวณตรงด้านหน้าเนี่ย มันจะบังคับให้วัสดุหรือเชือกหรืออะไรก็ตามที่รับน้ำหนักเนี่ยขยับไปตรงส่วนที่แข็งแรงที่สุดของด้านล่าง หรือถ้าเป็นด้านบนก็จะไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ มันจะขยับสไลด์ไปอยู่ตรงนี้เสมอ เป็นผลให้ความปลอดภัยมีสูงขึ้น แล้วก็ความทนทานในการใช้งานมากขึ้นนะครับ เขาก็จะบอกไว้ตรงนี้เลย ถ้าเกิดลองขยายภาพดู จะเห็นว่ารับแรงดึงได้ ยี่สิบ นะครับ รับแรงดึงแนวดิ่งแบบนี้ได้ เจ็ด เค เอ็น นะครับ น่าจะเป็น อัตราการวัดนะครับ การรับแรงดึงนะครับ แรงตึงเครียดนั่นเอง อุ้ยโทษหลุดมือเลื่อน นะครับ ก็เป็น carabiner อลูมิเนียมนะครับสำหรับปีนเขาหรือเปล่า ผมว่าเกรดปีนเขาน่าจะต้อง ดูถึกกว่านี้ ส่วนลิ้นหรือว่าตัว retention ก็จะเป็นลวดนะครับ มีสปริงโหลดแบบนี้นะครับ มันก็จะล็อกอยู่ตลอดเวลา ตัวปีนเขาผมเห็นว่ามันจะใหญ่กว่านี้ ส่วนตัวนี้น่าจะเป็นของ Victorinox นะครับ ซึ่งก็มีช่องสำหรับร้อย อ่าเป็นแถบเชือกข้างล่างนะครับ แล้วก็ตัว carabiner เองก็เป็นบานพับที่มีสปริงเหมือนกันนะ ก็เป็นสัญลักษณ์ บวกแบบนี้สีแดง เป็นอลูมิเนียม แล้วก็ทับด้วย ประเภท glass filled nylon คล้ายๆยางนะครับ เป็นน่าจะเป็น elastomer เป็นอะไรแบบนี้นะครับอยู่ ก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย เป็นอุปกรณ์ EDC ใช้งานยังไงก็ผูกเปลนะครับ เกี่ยวกับสายเปลไปล็อกกับ ส่วนที่เป็นห่วงหรือว่าอะไรเงี้ย หรืออาจจะเวลาช้อปปิ้งเราถือของเมื่อยเจ็บนิ้วใช่ไหมหนักก็เอานี้ไปเกี่ยวในถุงแล้วก็หิ้วแบบนี้นะครับ หรือว่าจะหิ้วแบบ รับแรงดึงได้ รวมถึงอาจจะใช้เป็นอุปกรณ์เกี่ยว อย่างเช่นมีถุงมือนะครับ work glove แล้วมันมีรูหรือตะขอสำหรับเกี่ยว ก็เกี่ยวถุงมือแล้วไปเกี่ยวหูเข็มขัด เพื่อ ไม่ได้จะวางลืมไว้หรือว่ามันเปียกมันเลอะอะไรแบบนี้ ไม่ได้อยากจะถืออยากให้มือว่าง รวมถึงเกี่ยวกับเข็มขัดกับกางเกง เวลาเข้าห้องน้ำในห้างไม่มีที่เกี่ยวอะไรมากมาย ก็เอาเนี้ยเกี่ยวกับเข็มขัด หรือหูกางเกงแล้วเอากางเกงที่ถอดไปเกี่ยวกับ ตัวบานพับหรืออะไรก็ได้นะครับ ในห้องน้ำอีกทีหนึ่งเพื่อไม่ให้กางเกงหล่นนะครับ ก็แน่นหนาปลอดภัยพกพาง่ายด้วย น้ำหนักเท่าไหร่มาชั่งกันดู จริงๆผมมีของแบรนด์ Cypher นะครับ ยี่สิบสี่ กรัม ตัวสีดำนี่ ยี่สิบเจ็ด หนักกว่าอีกนะ แต่เล็กกว่า เพราะว่าวัสดุตรงนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ขอบคุณ มิสเตอร์ Ash มากที่เอื้อเฟื้อให้มีรีวิวนะครับ มีหลายยี่ห้อหลายสีเลยลองไปหาดูกันนะครับ เป็นอุปกรณ์ EDC ที่ handy มาก ถ้าพกติดตัวไว้ได้ใช้แน่นอน จะติดกุญแจบ้านก็ได้กุญแจรถนะห้อยกุญแจเป็นมุมห่วงได้เลย แล้วเจอกันใหม่ episode หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีนะครับ HEBI RAIDEN out.